กระดุมทองเครื่องแบบทหาร สวัสดีครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้กับพี่ Dr-Packy คลิปนี้ พี่จะมาว่ากันในเรื่องของกระดุมเครื่องแบบทหาร โลหะวาววับสีทองที่กัดประดับบนชุดเครื่องแบบ สิ่งที่บอกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะหน่วยทหารนั้น หลายๆท่านอาจจะเคยสังเกตเครื่องแบบทหาร และเห็นว่ากระดุมเป็นสีทอง แต่รู้หรือไม่ว่ากระดุมทองเหล่านี้มีรายละเอียดตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวอย่างในวันนี้พี่ก็มีไม้ชมเจ็ดแบบ ตัวอย่างเช่น กระดุมของกองทัพบก เป็นกระดุมที่เราพบเห็นกันได้บ่อยที่สุด เพราะข้าราชการทหารที่แต่งกายชุดทหารบกจะใช้ประดับที่ชุดปกติขาว หรือชุดเครื่องแบบกากีแกมเขียวคอแบะ กระดุมกองทัพเรือก็ใช้งานเหมือนกับทหารบก แต่ใช้สำหรับข้าราชการที่แต่งกายชุดทหารเรือ และในส่วนที่เหลือก็จะเป็นกระดุมพระนามาภิไธยย่อ ตัวอย่างเช่น กระดุมพระนามาภิไธยย่อ จปร กระดุมพระนามาภิไธยย่อ ภปร กระดุมพระนามาภิไธยย่อ สก กระดุมพระนามาภิไธยย่อ มวก
กระดุมพระนามาภิไธยย่อ วปล
ซึ่งกระดุมพระนามาภิไธยย่อ จะเป็นกระดุมที่ประดับตามที่หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์กำหนด สำหรับวัสดุที่ใช้ทำ ในยุคปัจจุบันส่วนมากจะทำจากทองเหลืองชุบทอง ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสามขนาด ได้แก่ขนาดใหญ่ กลาง และเล็ก โดยขนาดใหญ่จะใช้กัดประดับที่อกเสื้อ ขนาดกลางจะใช้กัดกระเป๋า และขนาดเล็กจะใช้กัดสายรัดคางของหมวกมะตาล หรืออินทนู ซึ่งส่วนตัวพี่เองก็ชอบที่เครื่องแบบทหารไทย เราใช้กระดุมมากกว่าใช้ซิปนะครับ เพราะชอบในเรื่องของความสวยงาม และความง่ายในการซ่อมบำรุง สำหรับท่านใดมีประสบการณ์ความรู้ในเรื่องกระดุมเครื่องแบบทหาร มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ